หมอครับฉีดโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์พร้อมกันในจุดเดียวกันได้ไหมครับ คลิปนี้นะครับใครเป็นสายฉีดหน้านะทั้งโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์หรือกำลังหาข้อมูลอยู่ต้องฟังให้จบครับ วันก่อนหมอเพิ่งเจอคนไข้มานะครับแล้วเขาก็ถามคำถามใกล้เคียงกันเลยแกถามว่าหมอถ้าพี่อยากให้หน้าผากดูสวยขึ้นเนี่ยพี่ควรฉีดโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์ดี ผมก็เลยมีโอกาสนะครับบอกพี่เขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฉีดโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์นะครับมันเป็นการรักษาที่เขาเรียกว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงคือคนละอย่างกันเลยครับแก้ปัญหาต่างกัน แล้วก็ไม่สามารถแทนกันได้ อย่างโบท็อกซ์นะครับหลักๆเนี่ยเราฉีดเพื่อลดริ้วรอยที่เกิดจากการขยับตัวของกล้ามเนื้อ เช่นบริเวณตีนกา หน้าผาก เพราะฉะนั้นการฉีดนะครับเราจะหวังผลที่ชั้นกล้ามเนื้อ เช่นบริเวณหน้าผากแล้วก็รอบตา ส่วนฟิลเลอร์ครับคือการฉีดสารเติมเต็มที่จะมีความหลากหลายในการฉีดมากกว่า ตัวอย่างเช่นการฉีดปรับโครงหน้าอย่างบางคนเนี่ยเจอปัญหานะครับเรื่องขมับตอบดูโทรมก็จะฉีดยานะครับค่อนข้างลึกคืออยู่ใต้ต่อกล้ามเนื้อเหนือกระดูกเลย หรือบางคนเจอปัญหาเรื่องร่องแก้มนะครับถ้าไม่ลึกมากเนี่ยเราสามารถเติมฟิลเลอร์ในชั้นไขมันได้ ถ้าเป็นหน้าผากนะครับบางคนเจอปัญหาเรื่องหน้าผากเนี่ยเป็นร่องบุ๋มลงไป การเติมฟิลเลอร์เนี่ยก็เติมในชั้นลึกครับคือชั้นที่อยู่เหนือกระดูกขึ้นมาเลย เพราะงั้นนะครับทุกครั้งที่หมอเจอคนไข้เองนะก็ต้องคอยวิเคราะห์ก่อนเสมอว่าปัญหาที่เขามีเนี่ยคืออะไร อย่างหน้าผากเนี่ยถ้าเกิดเป็นรอยจากการขยับกล้ามเนื้อนะครับอย่างนี้ต้องฉีดโบท็อกซ์แก้เอา แต่ถ้าหน้าผากเขาบุ๋มลงไปนะครับเป็นความลึกลงไปเนี่ยก็เติมฟิลเลอร์เอาและจากคำถามนะครับคือฉีดจุดเดียวกันได้ไหมคำตอบคือได้ครับ แต่ว่าจุดเดียวกันในที่เนี้ยคือต่างความลึกกันฉีดคนละวิธี แล้วก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับแทนกันไม่ได้